เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับตัวละครเหรียญ แดงนะครับว่ารอบนี้ มีตัวไหนบ้างนะครับผมที่เราสามารถมองดูแล้วว่าเอ้ย มันแลกมาแล้วน่าจะคุ้มกับการใช้งานวันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับมาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับเป็นแค่ guideline ให้กับเพื่อนๆนะครับว่าดูเป็น guideline เนาะแล้วก็ดูว่าเราแลกตัวไหนตัวไหนดีนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า รอบนี้มีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะรอบนี้มาแต่ละตัวก็แบบ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ <laughs> มันมีตัวเก่าด้วยนี่เนี่ยผมมีตัวเก่าด้วยนะครับ อุ้ยแต่นี่น่าแลกมากเลยอ่ะตัวนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีแล้วกันเนาะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ <laughs> งั้นพูดให้หมดเลยแล้วกันผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันเยอะขนาดนี้นะครับผมโอเคมา เริ่มกันที่จากล่างสุดไปบนสุดเลยนะครับไหนๆมันก็มีหลายตัวแล้วเผื่อแบบบางคนก็ชั่งใจไง โอเคครับพูดจากข้างล่างมาเลยนะว่าแต่ละตัวมุมมองผมเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผมเบจิโต้ ซูเปอร์เบจิโต้ครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ได้รับการ EZA มานะครับก็เก่งขึ้นเยอะต้องบอกว่าเก่งจากเดิมค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ถามว่าคอนเทนต์สมัยเนี้ย เบจิโต้อะไหวไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้หยิบมาใช้อันนี้พูดจากหลักที่ผมหยิบมาใช้นะคือมีตัวที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าเบจิโต้น่าจะต้องรอซูเปอร์ EZA อย่างเดียวเลยครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แหละแต่ เอาไปด่านที่มันโหดๆอ่ะมันไม่ไหวไงรับ damage ไม่ได้ damage ก็ไม่เคย test แล้วนะว่า damage จะแรงขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าตัวละครเนี้ยมันรอสำหรับผมนะรอซูเปอร์ EZA เดียวเลยน่าจะกลับมาพังงาดแล้วก็ไม่รู้ว่าชาติไหนด้วย จะได้กลับมา <laughs> พังงาดง้ำค้ำโลกอีกนะครับ EZA ไปก็รู้สึกว่าเฉยๆมากๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาให้แบบ เป็นสายป้องกันอย่างแท้จริงเลยเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ผมก็ไม่แนะนำให้แลกครับแล้วก็ตัวนี้คงไม่ต้องพูดเนาะเป็นตัวข้างตู้คงไม่มีใครแลกหรอกเนาะเนี่ย ไอเนี่ยโกฮังไอเนี่ยแล้วก็รีเบสอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วอะ เขาโปะตัวนี้ก็ตัวข้างตู้ตัวข้างตู้ผมข้ามเลยแล้วกันนะไม่พูดเนาะตัวข้างตู้ไม่แนะนำให้แลกอยู่แล้วนะครับ มาตัวนี้ดีกว่า โกเทนคูดเขียวถามว่าเฮ้ยโอเคไหมหลังจากที่ได้ซูเปอร์ EZA ไปต้องบอกว่าเก่งขึ้นมา เยอะมากๆแบบเยอะโคตรๆเลยนะครับใช้ได้เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ย น่าสนใจเพราะว่าการมาของExtreme หรืออะไรนะหรือที่มันมากไปกว่า EZA มันค่อนข้างที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดแล้วเป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ในมาจินบูซาก้าแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นสูงมากเพราะว่าคุณจะเลือกจะแทงได้หรือจะเลือกไปในส่วนของการหลบก็ได้ นะครับซึ่งตัวนี้แทงดีด้วยเพราะลด damage ถึง 50% เลยเมื่อ แต่เงื่อนไขความใช้งานมันยากนะ เพราะคุณต้องเก็บคีย์ให้ได้ 11 คีย์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ 11 คีย์แล้วเนี่ยไอความสามารถลด damage เนี่ยก็จะหายไปนะครับก็โดยรวมคือใช้ได้นะเป็นให้ผมให้ระดับกลางๆแล้วกันจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าแค่150เหรียญเองค่อนข้างน้อยนะครับแต่สำหรับผมก็คุ้มค่านะใช้คำว่า โอเคแลกก็ได้ไม่แลกก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โกนิคูดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าใช้ได้เก่งขึ้นมาเยอะมากๆเลยหลังจากที่ EZA เสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลยกับโกนิคูดสีเขียวเมื่อกี้คือจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้นะครับถามว่าคุ้มไหมแลกก็ผมให้ในอยู่ระดับกลางๆแล้วกันก็ คุ้มอยู่นะถ้าคุณไม่มีตัวละครแล้วต้องการตัวละครมาทีมบูซาก้าไปเสริมทีมตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าเก่งด้วยนะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าจะหลบไม่หลบแต่ ต้องบอกกันว่าพอเป็นร่าง3แล้วเนี่ย damage แรงหลบเก่งคือครบเครื่องเหมือนกันนะตัวละครนี้คือเป็นตัวละครที่ ยุคใหม่นะครับแต่ก็ต้องพึ่งดวงด้วยพึ่งดวงในการหลบด้วยมันจะหลบไหมนะครับแต่ damage แรงมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้แลกก็ได้ครับ บูตัวนี้เห็นข่าวเหมือนจะ EZA แล้วนะรอนะครับว่าความสามารถเป็นอย่างไรไปรอให้ความสามารถออกก่อนแล้วค่อย คิดอีกทีว่าเราจะแลกหรือไม่แลกดีนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าจับตามองมากผมคิดว่าตัวนี้ EZA และลุมบันน่าจะทำออกมาเก่งนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยไอตัวละครตัวเนี้ยคือถ้ามันไปร่างนี้ได้นะร่างนี้มันมีลด damage อยู่แล้วตั้ง 50% ผมว่าเขาคงจะทำให้มันเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับผมก็จริงๆเป็นตัวละครที่เก่งนะแต่รอ EZA ผมว่า EZA แล้วตัวเนี้ย กลับมาอย่างแน่นอนเพราะแน่ตัวเนี้ยให้รอดู EZA ก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับผมเนาะถ้าเกิดวัดกันแค่ตอนนี้ก็ไม่คุ้มแล้วครับที่จะแลกเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ EZA ด้วยแล้วก็ไม่รู้จะเก่งหรือเปล่า โกคูยกนิ้วให้ใช่ครับยกนิ้วให้เลยครับไปไกลๆเลยครับสำหรับผม <laughs> ก็คือมันไม่ได้กากขนาดนั้นครับมันยังพอเล่นได้แต่สำหรับณปัจจุบันนี้อยู่แล้วผมไม่เคยหยิบตัวละครนี้มาใช้แล้วนะครับมาจินบูซาก้าตัวอื่นเก่งกว่าเยอะเลยต้องบอกแบบนี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ รอ EZA ดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับ ไประดับมันคือระดับเดียวกันกับโกคูตัวเนี้ย ไปด้วยกันเลยครับรอ EZA ครับนะผมก็พูดตามความจริงเลยว่าด่านสมัยนี้ไม่ไหวแล้วไปรอ EZA เลยครับโกฮังลำดาบ ตัวนี้ก็รอ EZA เหมือนกันครับยังไม่แนะนำให้แลกตอนนี้นะถึงแม้ว่าตัวมันจะเก่งมากๆก็ตามแต่ให้รอลุ้น EZA ครับถ้าเกิด EZA มาแล้วแม่งโหดอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าคุณแลกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะเก่งแหละไม่กากแล้ว <laughs> รอ EZA ก่อนนะครับผม ปิกโกโลโกคูเนี่ยเหมือนผมเคยพูดไปแล้วป่ะจำไม่ได้แล้วพูดอีกรอบหนึ่งก็ได้ก็เหมือนกันครับอยู่ในระดับกลางๆครับ2ตัวนี้ให้อยู่ใน tier ที่ใกล้ๆกันเลยครับคือแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้แต่ต้องบอกว่าตัวมันอยู่ระดับกลางๆนะไม่ได้แบบเก่ง เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับค่อนข้าง drop มาเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่ตัวนี้ Android 21 ตัวนี้เป็นตัวที่ผมสนใจมากๆเลยผมใช้คำนี้นะครับว่าผมสนใจมากๆเลยซึ่งผมอาจจะแลก นะครับในเซิร์ฟ global นะครับเพราะเซิร์ฟ Japan ผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าแต่เซิร์ฟ global อ่ะผมสนใจตัวนี้มากๆนะแล้วก็ผมอยากจะแลกเพราะว่ามันจะทำให้ทีมAndroid แล้วก็ Majin Power ผมเนี่ยมัน power up ซึ่งต้องบอกเลยว่า แคท Majin Power ผมนี่ง่อยแดกมากเลยครับผมอยากได้ตัวนี้มาประกอบทีมแค่นั้นเลยหลักๆมีแค่นี้เพราะฉะนั้นผมอาจจะแลกตัวนี้นะครับตัวนี้ผมสนใจมากก็ตัวนี้ก็ดูแล้วเป็นตัวละครที่ ต้องบอกว่ามันก็จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ด้วยความที่ส่วนตัวเนาะอยากได้ตัวละคร มาจินพาวเวอร์มาเสริมทีมอยากได้ตัวละครเพศ Android มาเสริมทีมแล้วก็เธอก็มีท่าทางที่สวยสดงดงามนะครับอยากเล่นเอาง่ายๆคือไอ้เจ้าของเนี่ย ID มันอยากเล่นแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรตัวนี้ผมก็เลยจะ แลกนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมที่จะแลกผมก็ไม่แนะนำเนาะให้ผู้เล่นหน้าใหม่แลกเพราะว่ามัน ตัวละครในแคทของเธอเป็นพวก Android มาจินพาวเวอร์อย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราจัดทีมลำบากเพราะฉะนั้นน่ะไม่แนะนำให้คนอื่นแลกนะแต่หมายถึงผมว่าจะแลกเองนะครับผมเนาะก็ สรุปอีกทีนึงคือตัวละครนี้ไม่แนะนำให้แลกนะ รอให้คุณมีทีมครบก่อนแล้วค่อยกลับมาแลกก็ได้ถ้าแลกตอนนี้ไม่คุ้มเลยนะครับทั้ง เหมือนกันครับระดับเดียวกับหมายเลข 21 เมื่อกี้เลยในความคุ้มค่านะสำหรับผมก็ไม่มีเวทีให้ใช้นะครับแล้วก็ด่านเลโซใหม่ๆเนี่ยทั้งไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ต้องหาคนอื่นมาช่วยมันเยอะเกินไปนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้มันดูแลตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้แลกนะครับนอกจากคุณอยากจะแลกให้กับ ID คุณมันสมบูรณ์อย่างนี้แลกได้แต่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำให้แลกเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ รอมัน EZA ดีกว่าเราค่อยแลกโอเคทีนี้4ตัวสุดท้ายแล้วต้องบอกว่า4ตัวนี้ค่อนข้างตึงนิดนึงนะไอ้พวกล่างๆอ่ะไอ้พวกที่กล่าวพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ยังรู้สึกว่ายังไม่แลกกันได้เลยแต่ไอ้4ตัวนี้แหละค่อนข้างที่จะคุ้มต่อการลงทุนและเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งนะครับผมขอตัด ถ้ามอง4ตัวนี้ผมขอตัดตัวแรกที่ผมจะบอกก่อนนะตัวนี้ครับโกฮังผมอาจจะ ตัดออกไปก่อนเลยตัวแรก มาหาว่ามันเก่งไหมมันเก่งแหละ damage แรงไหมแรงแหละแต่ท่านเทียบในปัจจุบันที่ ด่านอ่ะ มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายกับเรามากๆเลยทำให้โกฮังตอนนี้แทบไม่มีที่ยืนแล้วในทุกทีมเลยนะอาจจะเอามาเล่นได้แหละอาจจะมีบางด่านมาเล่นได้แต่ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยลดน้อย ลงไปมากๆทำให้ผมมองว่าไม่คุ้มและที่จะแลกมารอเปิดได้ดีกว่าสำหรับ Ultimate โกฮังนะครับซูเปอร์ฮีโร่ในตัวนี้นะผมมองว่าไม่คุ้มและที่จะแลกนะครับผมเนาะ ตัวต่อมา ถ้าถามว่า3ตัวนี้เหรอตัวไหนคุ้มนะแลกตอนนี้ คือจริงๆไอ้3ตัวนี้ผมมองว่ามันระดับใกล้ๆกันมากเลยนะผมมองว่าถ้าคุณจะต้องการแลกแบบอยากจะแลกตัวมาแบก ID จริงๆ3ตัวเนี้ยปิโกโล โกคูบู3ตัวเนี้ยคือตัวระดับ top ๆเลยนะครับผมแต่เบจิโต้กับบูเนี่ยค่อนข้างอาจจะเหลื่อมปิโกโลมาแล้วล่ะเพราะว่าเขาได้รับการ EZA มาแล้วค่อนข้างที่จะเก่งเลยนั่นขอพูดของปิโกโลก่อนแล้วกันแต่3ตัวเนี้ย คุ้มค่าที่จะแลกนะครับสำหรับผมนะ3ตัวเนี้ยคุณก็ถ้าคุณอยากแลกจริง3ตัวเนี้ยผมก็แนะนำเลยก็บอกว่าถ้ามีแค่นี้นะผมจะแนะนำแค่3ตัวนี้แหละที่ถ้าคุณไม่มีสักตัวนึงคุณก็จิ้มสักตัวนึงเพราะว่าไอ้3ตัวนี้ค่อนข้างเก่งหมดเลย ปิโกโล ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมผมมองว่าตัวละครปิโกโลตัวนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างดียังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่ในนั meta ปัจจุบันนะตอนนี้ก็คือที่ยังไม่ครบรอบ9ปีของเซิร์ฟ global ตัวปิโกโลยังเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่เก่ง นะครับใช้งานได้ไม่กากเลยใช้งานได้ดีด้วยและยิ่งโกฮังตัวใหม่ออกมาปิโกโลตัวนี้ก็ยังคงเก่งอยู่ครับต้องบอกแบบนี้ก็ยังคงเก่งแล้วก็ ใช้งานได้อยู่นะครับผมเอาไปประกอบทีมได้เพราะว่าปิโกโลตัวนี้ครับมีความสามารถที่มันยังพอจะแบบ พึ่งพาได้อะมันยังมีการ์ด3 turn มีลด damage อีก20อะไรแบบนี้คือ มันยังพอแบบยืนไหวอะเพราะว่ามันมีลด damage มีการ์ดมา3 turn นะมันก็เลยเป็นตัวละครที่โอเคเรายังไว้ใจได้ใน3 turn แรกอย่างเงี้ยมันก็เลยไปประกอบกับทีมอื่นง่ายแล้วก็ช่วยแทงได้ใน turn แรกๆเพราะฉะนั้นโปรคอพิกโกโลตัวเนี้ย สำหรับผมก็ยังอยู่ในระดับบนๆอยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับต่อมาคือ เบจิโต้ก็ต่อเลยแล้วกันเบจิโต้ถามว่าเก่งไหมต้องบอกว่าเก่งโคตรๆเลยหลังจากที่ EZA มาแล้วเนี่ยตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบอัปเกรดตัวเองมาได้เยอะมากๆเก่งมาก แล้วก็ในส่วนของการแปลงร่างนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์เยอะมากๆโดยเฉพาะการมองเห็นในส่วนของท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้เนี่ยมันทำให้เราเล่นง่ายนะคราวนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ ถ้าคุณแลกมาก็บอกเลยว่าแบก ID คุณได้ นะครับผมแล้วก็ไปร่วมกับหลายๆทีมได้เป็นผู้นำได้ก็ดีนะครับค่อนข้างเก่ง เบจิโต้ตัวนี้ผมก็เลยมองว่าแลกได้เลยครับสมมติถ้าคุณอยากแลกเพราะว่ามันจะแบกคุณได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามีการฮิวเลือดด้วยนะครับขอแค่ให้ได้แปลงผมบอกคำนี้เลยขอแค่ให้คุณได้ แปลงร่างเป็นเบจิโต้แค่นั้นแหละเกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยเลย <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะเพราะว่า มันสวนเคาน์เตอร์ทีบอสก็แทบจะตายนะครับตัวนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่แลกคุ้มมากเลยสำหรับผมนะ อีกตัวหนึ่งบูตัวนี้ก็ต้องบอกว่าพอหลังจากที่ EZA มาแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคือให้ระดับใกล้ๆกับเบจิโต้เลยนะครับเก่งมาก นะครับบูตัวนี้สามารถพาแบกเพื่อนๆผ่านได้หลายๆด่านเลยแล้วก็ใครที่กำลังต้องการผู้นำมาจินพาวเวอร์ บูตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดเยี่ยมแล้วก็โหดร้ายมากๆเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิด คุณอยากแลกก็แลกได้เลยและที่สำคัญเลยนะครับตัวละครตัวนี้มันอยู่ในแคทมาจินบูซาก้าด้วยมันเลยทำให้ตัวละครมันมี value ค่อนข้างสูงเพราะมันไปเล่นกับทีมเบจิโต้ได้เป็นลูกทีมได้แล้วตัวมันเองเนี่ยครบเครื่องมากๆเลยทั้งในเรื่องของ damage การป้องกันมีลงมีหลบนะครับฮิวลงฮิวเลือดมีหมดตัวละครตัวนี้ผมก็เลยมองว่าแม่งเอ้ยโคตรครบเลยนะครับซึ่งผู้เล่นเก่าน่ะเขาน่าจะมีตัวละครตัวเนี้ย กันหมดแล้วผมใช้คำนี้เลยมีกันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ออกมาโอ้เยอะมากนะครับมาหลายตู้แล้วนะครับคนเก่าๆอย่างผมเนี่ยมีจนดาวลุ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ3ตัวนี้ครับแลกได้เลยคุณก็จิ้มสักตัวหนึ่งนะครับมันจะทำให้คุณมีผู้นำที่ดีแล้วก็3ตัวนี้เป็นลูกทีมที่ดีได้ด้วยแล้วก็ในอนาคต3ตัวนี้ต้องบอกว่าอยู่ในระดับ meta คือ top ของเกม นะครับสามารถต่อยอดไปเล่นกับ9ปีได้นะครับผมเนาะก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำนะครับก็3ตัวนี้นะครับผมให้แบบเล็งไว้เลยถ้าคุณยังไม่มีนะก็และอยากแลกจริงๆก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมเนาะก็แลกตัวที่เราอยากแลกหรืออยากเล่นอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะบอกนะครับผมเนาะไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับพิจารณาใน ID ของคุณว่าคุณขาดตัวอะไรคุณต้องการตัวอะไรอีกทีนึงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับเหรียญแดงรอบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม